สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชาพุทธศักราช 2567 วันนี้เวลา 16:53 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชาพุทธศักราช 2567 โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนรุ่งทรงรับกระทงดอกไม้วางบนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง แล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาสศิลา จากนั้นพลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียนชนวนทรงหยุบเทียนชนวนจุดไฟที่โคมไฟฟ้าซึ่งเจ้าพนักงานพระราชพิธีถือถวายแล้วพระราชทานเทียนชนวนที่ทรงจุดให้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเชิญไปถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวงจุดเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดเป็นพุทธบูชา5พระอารามประกอบด้วย วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและวัดนิเวศธรรมประวัติอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อพระสงฆ์30 รูปเจริญพระพุทธมนต์จบ ทรงโปรยดอกมะลิที่ธรรมาสศิลาทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานเจ้าพนักงานพระราชพิธีไปตั้งที่ธรรมาสน์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงศีล แล้วพระเทพวัชระเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องขันตยาธิกถาจบแล้วทรงหลั่งทักษิโณทก พระเทพวัชระเมธีถวายอนุโมทนาและทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศแล้วทรงยืนประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์ถวายอดิเรก วันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน3เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาโดยเป็นวันที่พระสงฆ์ 1,250 รูป ซึ่งทั้งหมดเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา หรือผู้ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าโดยตรง มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายณวัดเวฬุวัน พระสงฆ์ทั้งหมดล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาหกและเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้มาแล้ว 9 เดือน ซึ่งเป็นหลักคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ได้แก่ทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ประเทศไทยได้กำหนดพิธีปฏิบัติในวันมาฆบูชาเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2394 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชรัชกาลที่ 4และในปี 2549 รัฐบาลได้ประกาศให้วันมาฆบูชาเป็นวันกตัญญูแห่งชาติ เพื่อรณรงค์ให้เป็นวันแห่งความรักอันบริสุทธิ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เวลา 17:59 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ในฝ่าจีทันเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ โอกาสนี้นางฝานทีเหียนอันภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ต่อจากนั้นเวลา 18:29 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนำนายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเข้ารับตำแหน่งจุฬาราชมนตรีคนที่ 19 และขอพรดุอาในนามของพสกนิกรชาวไทยมุสลิมถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสนี้ข้าราชการระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงวัฒนธรรมร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย จุฬาราชมนตรีเป็นตำแหน่งผู้นำศาสนาอิสลามที่พระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมมีหน้าที่จัดระบบการค้าทั้งภายในและภายนอกประเทศตลอดจนจัดเก็บภาษีอากรรวมทั้งดูแลกิจการศาสนาอิสลามและผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามที่อยู่ในกรุงศรีอยุธยาและหัวเมืองต่างๆต่อมามีการบัญญัติกฎหมายเรียกว่าพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการศาสนูปถัมภ์ฝ่ายอิสลามพุทธศักราช 2488 และรวมถึงพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรอิสลามพุทธศักราช 2540 กำหนดให้มีตำแหน่งจุฬาราชมนตรีต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันโดยเป็นตำแหน่งผู้นำกิจการศาสนาอิสลามในประเทศไทยที่มาจากการสรรหาและผ่านการเห็นชอบจากกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วประเทศ โดยมีการครบวาระการดำรงตำแหน่งเมื่อถึงแก่อนิจกรรมสืบเนื่องจากนายอาซิดพิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีคนที่ 18 ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2566 เป็นเหตุให้ตำแหน่งจุฬาราชมนตรีว่างลง กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรอิสลามพุทธศักราช 2540 หน้าที่สรรหาจุฬาราชมนตรีแทนตำแหน่งที่ว่างลง ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้จัดประชุมกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วประเทศ 40 จังหวัดเพื่อสรรหาและให้ความเห็นชอบผู้ที่จะดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรีเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2566 และที่ประชุมกรรมการอิสลามประจำจังหวัดลงคะแนนให้ความเห็นชอบให้นายอรุณบุญชมซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและประธานกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครเป็นผู้ที่จะดำรงตำแหน่งจุฬาราช